สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบอยนะครับผมในการต่อสายไฟเนี่ยเขาก็จะมีการต่ออยู่หลายอย่างด้วยกันนะครับเช่นการใช้พันเกลียวตีเกลียวสายไฟแล้วก็ครับผมใช้สกอตเทปพันสายไฟเนี่ยมาพันหรือว่าใช้ท่อหดนะครับผมหรือบางคนเนี่ยก็ใช้สะพานไฟแบบนี้ครับผมมาทำการต่อซึ่งก็ต่อแบบง่ายๆนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับผมก็อยากนำเสนอการต่ออีกแบบหนึ่งนะครับผมผมจะใช้ตัวนี้ต่อครับผม นี่เลยใช้ลูกรีเวทนะครับผมมาทำการต่อสายไฟเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมวิธีการทำกันครับ ในการปอกสายทองแดงนะครับผมเราจะปอกสายเนี่ยไม่ยาวมากนะครับก็ประมาณสัก เจ็ดถึงแปด มิลนะครับผมถ้ามันยาวเราก็ใช้คีมตัดออกก็ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับผมผมก็จะเอาลูกรีเวทนะครับผม ลูกรีเวทเนี่ยตัวขนาดนะครับผมให้พอดีกับตัว เส้นทองแดงนะครับ เมื่อเราได้ขนาดมาแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำการ ตีตัว ตะปูยึดของลูกรีเวทยาวๆเนี่ยนะครับผมเราจะตีออกเลย โอเคนะครับผมก็ได้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราลองเอา ตัวสายทองแดงมาสวมดูนะครับผม ก็โอเคนะครับสวมเข้าพอดีเลย ต่อไปเราก็จะนำค้อนนะครับผมมาตีที่ตัวหัวรีเวทเลยนะครับผมตีให้แนบเข้าไปติดกับตัวเส้นทองแดงเลย นี่นะครับผมได้แล้วนั่นแหละครับผมต่อไปแล้วก็จะเอาอีกเส้นหนึ่งครับมาสวมอีกด้านหนึ่งเลย แล้วทีนี้เราก็ทำการใช้ค้อนนะครับผมตีเหมือนเดิมหรือว่าถ้าใครมีคีมก็ใช้คีม คีบก็ได้นะครับผม คีบรัดให้มันแนบติดกับตัวเส้นทองแดงเลยนะครับผมแต่การตีเนี่ยมันจะ แน่นเลยนะครับผมมันจะแบนติดไปกับตัวเส้นทองแดงเลยแล้วทีนี้เราก็ตีส่วนหัวนะครับผมที่มันนูนๆเนี่ยเราตีให้แบนเลยเพราะว่ามันเป็นอลูมิเนียมมันจะอ่อนครับ อ่าแล้วก็ตีปิดอย่างเงี้ย นะครับ ก็โอเคนะครับผมได้เรียบร้อยแล้วครับผม แน่นแล้วนะครับนี่แล้วก็ต่อแบบนี้ ครับทีนี้ก็ต่อไปแล้วก็ใช้ พวกท่อหดนะครับหรือว่าสกอตเทปพันสายไฟก็ได้ครับผมมาทำการปิด ตัวต่อตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้ท่อหดนะครับนี่ แต่ความจริงเมื่อกี้มันต้องใส่ก่อนนะครับผมไม่ลืมใส่ เราก็ใช้ท่อหดเนี่ย ก็จบเลยนะครับในการต่อแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องพัน ตัวทองแดงนะครับ ในการใช้ลูกรีเวทเนี่ยตีปิดไปเลย นะครับผมนี่ก็เป็นวิธีการต่อสายไฟอีกแบบหนึ่งนะครับโดยการใช้ลูกรีเวทนะครับผมมาเป็นตัวข้อต่อซึ่งก็ต่อแล้วเนี่ยนะครับแน่นมากๆเลยนะครับผม นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับผมที่อยากนำเสนอเพื่อนๆนะครับในการต่อสายไฟด้วยลูกรีเวทนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ